อือใจจะขาดแล้วครับ ใจจะขาดแล้วครับ ทางไหน เอา แอบค่ะ วิ่งให้ไวเลยนะ จัดเอ้ยน่าเอ็นดู เอาตาม ตาม ตาม <laughs> ยอดเลยมันตามน่าเอ็นดูจัง
เรื่องที่ว่าใส่ใครมา
อืม เข้มแค่นั้นก็เข้มจังแล้วอ่ะ ไม่เกิดไม่แตกพอละ
เอาตายได้ละ ไก่ไก่ไก่ขี้ใส่
นี่เห็นไหมไก่นอน อืม นั่นแหละก็เค็มสุดแล้ว เดินเหนื่อยเหรอ วิ่งเหนื่อยเหรอ กินน้ำเลย
เอาน้ำบอกนะ ความน้ำเนี่ย ใส่ความน้ำเนี่ย อาบน้ำเนี่ย
ไม่ออกเลย พอแล้ว ตัวจิ๋ว
บอกอาบน้ำนี่ดีกว่า บอกข้ามาเจอ บอกอาบน้ำ
ตามติดอะไรขนาดนั้นวะ
บอกอาบน้ำ
ครับ ครับบอก พ่ออาบน้ำบอกครับ ดูจริง อ๋อ ออกไม่ได้ ถอย
ถอยหลังนิด ไปกันนะ
เอาขึ้นรถไปเลยค่ะไป ดูแต่เอียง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  ได้ยินเสียงรถวิ่งรีบอย่างเร็วเลย ไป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  จู ไปแล้วไปแล้วจุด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  มาแล้วนุ มาเร็ว กลับมาแล้วไม่มีงาน มาเร็วมาเร็วมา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  <laughs> ใจจะขาดแล้วครับ อือใจจะขาดแล้วครับ ใจจะขาดแล้วครับ ทางไหน ฮ่าไปผิดทาง พ่ออยู่ทางไหนเอา พ่ออยู่ทางนู้น มาเร็ว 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 อ๋อรับถูกทางเหรอ ไปนู่น เอารับถูกทางอยู่เขา ไปสิ <laughs> วิ่งกัน มีทากไหมวะ ได้ได้ของมาฝาก น้ำยาล้างจาน ไป ไป ไป
ขับรถหัวกล้วย
ใคร
รถจอดต้น
ที่ไหน
จุดสายอ้ามลงมาเก็บที่จอดรถไม่เลย
เอา มาเร็ว มาเร็ว โอ้
เจอ ไปแล้ว
ครับ ครับ